วันนี้ผมจะมา สอนวิธีสแปมเฟซนะครับ ก่อนอื่นกดเข้าไปที่ Facebook กดเข้าไปที่ค้นหา ผมจะสแปมเฟซคนนี้นะครับ ชื่อว่าวราวุฒิสุโชคชัยกุล กดเข้าไปที่ รายงานปัญหา เน็ตอาจจะช้านิดหนึ่งนะครับ กู้คืนหรือปิดบัญชี ปิดบัญชีผู้ใช้นี้ แค่นี้ก็สามารถสแปมเฟซได้แล้วครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ หรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปครับ